น้องครับสิพามาเบิ่งอ่าอันนี้ครับเนี่ย เป็น หงส์ครับ หงส์ที่มีหน้า รูปเสือรูปแพะครับ แต่สิพาพี่น้องย่างเบิ่งครับ ที่แต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ โอ้สวยครับแต่ละองค์ครับ มีมนต์ขลัง อันนี้น่าจะเป็น มงกุฎ ของเพิ่นครับ ถัดมาทางนี้ก็จะเป็นพญานาคครับ พญานาคนี่เป็นโอ้เป็นศิลปะที่แบบสวยสดงดงามครับพี่น้องครับบรรยายบ่ถูกครับ นี่ก็เป็นองค์หงส์ครับ เป็นร่างหงส์แล้วก็ผสมผสานไปด้วย อ่า ร่างกายมนุษย์น่าจะเป็นม้ามีงอนครับนะครับ แต่ละองค์ครับ นี่ก็เป็นเสือผสมหงส์ครับ นี่ครับ สวยงามครับ วัดโนนศิลา อาจวรารามครับ ทั้งพี่กับอาจารย์ต้อมเรากำลังบินโดรนนะครับพี่ อาจารย์กบ นี่ครับ นี่ครับเป็นพญานาคนี่ก็สวยครับ เบิ่งครับ เป็นศิลปะเลยครับ หน้าโบสถ์เพิ่นก็ยังสร้างบ่ทัน แล้วเสร็จเด้อครับ โอ้สวยงาม
โอ้บินเนี่ย
ผู้ใดที่แบบผ่านมาก็มาเบิ่งได้ครับ สถานที่ก็วัด โนนศิลาอาจวรารามครับ อยู่ที่หมู่เก้าตำบลเมืองพานอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ แวะมาเบิ่งได้ครับ สวยสดงดงามครับ นี่ครับโอ้นี่ แต่ละองค์แต่ละอย่างนี่มีมนต์ขลังครับ นี่เป็น ร่างกายเป็นหงส์นะครับ ผสมผสานกับมนุษย์แล้วก็เป็นนาลิงครับ นี่ครับ โอ้มีมนต์ขลังครับ นี่ครับแต่ละองค์ครับ นี่ก็สวยครับนี่อันนี้เป็นนาไก่ ผสมกับร่างกายมนุษย์มีปีกเป็นหงส์ครับ อันนี้องค์สุดท้ายครับพี่น้องครับ องค์สุดท้ายนี่นาเป็นนาคครับ นาเป็นนาคร่างกายมนุษย์มีปีกเป็นสุวรรณหงส์ครับ สวยครับสวยครับ ครับพี่น้องครับนั่นก็เป็นศิลปะนะครับที่อยู่วัดโนนศิลาครับ วัดโนนศิลาอาจวรารามนะครับอยู่ที่หมู่เก้าตำบลเมืองพานอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับนี่ครับ ข้างล่างผมนี่ก็เป็นองค์พญานาคครับ ข้างล่างนี่ก็เป็น องค์สุวรรณหงส์ครับ โอ้ผู้ใดผ่านมานี่แนะนำให้มาเบิ่งมาเยี่ยมชมนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับ งามมากครับผม นะครับ สวยๆครับ